ครับ หลุดเป็นพวงเลยนะครับหลุดออกจากกันเลย หลุดเป็นพวงเลยครับตัวนั้นก็หลุดฝั่งพุ่นก็หลุดเป็นพวงเลย แตะพื้นล้อเดียวครับคู่นี้คู่นี้ยกขึ้นเบิดเลยครับนี่คู่นี้ คู่นี้ยกขึ้นเบิดเลย ลองเบิ่ง ว่ามันสิเข้าบ่ สิลอง ถอย ขึ้นไปเหยียบกองหินเบิ่งครับว่ามันสิเข้าทรงมันคือเก่าบ่ นี่ลอยคู่หลังลอยเลยครับสองคู่ลอยเลย ถอยมาถอยมา มันสิเข้าทรงคือเก่าบ่ล่ะ ปีนขึ้นเลยปีนขึ้นเลยลองเบิ่งมันสิเข้าบ่ บ่ขยับเขยื้อนเลย มันบ่เขยื้อนเลยเด้พี่ ลองไหมลองอีกลองอีก มันบ่ลงเลยเอาไหมลองลองมาอีกเบิ่ง บ่บ่ลงเลย ลอยควยรวยควยรวยเลยครับบ่ยอมลงเลย กระดานแห้งๆดู มาถอยมาถอยมา หล่อหลังลอยป่วยรวยเลยครับ อีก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 ถอยมาถอยมา ลองขึ้นกล้องนี่เบิ่งก่อนมันขึ้นง่ายเพื่อเพื่อมันลงถอยมาเลยถอยมาเลย อีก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 ถอยมาถอยมา ถอยขึ้นไปอีกถอยอีก อีก บ่ลงเลย บ่ลงเลย เข้าอูอย่างเดียว เออลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว นี่แหละครับ มันเกิดการผิดพลาดตัวนี้มันหลุดออกนี่น็อตตัวนี้มันบ่มี มันเลยบ่ได้เกาะตัวนี้ไว้ครับมันก็เลยลอยออก เอาซ่องเลยเปะเลย อย่าลืมหาน็อตตัวนี้มาใส่ด้วยนี่นี่จำเป็นแห้งเลยนี่นี่เดี๋ยวมันจะหลุดออกจากเบ้ามันอีก ทั้งสองข้างเลย จำเป็นได้น็อตตัวนี้นี่นี่มันต้องล็อกไว้จังซี่ แหนบมันจังสิบ่หลุดลงนี่ตัวนี้มันบ่มีทั้งทั้งคู่เลยครับฟังฟังคุณก็บ่มี